ตื่นก่อนลูก มันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันร้อนแล้วมันนอนทั้งวันเลยอ่ะ จริงๆ ปกติมันจะต้องมีเวลาเล่นเวลาโดดเวลาปีนหลังคาบ้านอ่ะ แต่นี่มันไม่ทำอะไรเลยจริงๆอ่ะ เฮ้ย ตื่นก่อน เอ้ยแกจะขี้เกียจขนาดนี้เลยเหรอ หูปกติอ่ะหมาบ้านผมไม่ได้ขี้เกียจขนาดนี้นะ ลูก ตั้งสติตั้งสติ ตื่นก่อน เราจะมาพูดถึงแก้วกันก่อน โอ้บ่ได้แล้ววะใส่งานบ่ได้เลยว่าตัวนี้ เหนียว เอามึงนั่งรับได้ติไหนพูดดีๆสิ เฮ้ย จริงจังจริงๆนะเนี่ย เอานิ่งๆสิ มองกล้อง มองกล้องเร็วๆ จะบอกพี่ๆเขาก่อนเร็วๆ มันร้อน รู้แล้วว่ามันร้อนก็จะให้นอน เดี๋ยวพูดหน้ากล้องเสร็จก็คือให้นอนเลย เหนียว เป็นของเหลวว่ะ <laughs> เหนียว มันเป็นของเหนียวอ่ะเดี๋ยวมาอึ๊บอ่ะเดี๋ยวตั้งใจดีๆเลย แบบว่ารอบเดียวผ่านเลยลูก แล้วก็จะให้ไปนอนต่อเลย อ่ะหนึ่งสองฮึบอ่ะ คอตรงนะ คอตรงมองกล้อง คอตรงมองกล้อง มองกล้อง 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 อ่ะมองกล้องที่บาสถืออยู่หนึ่งสองโอเค วันนี้2 ทุ่มแล้ว เอาใหม่ลูกดีๆดีๆดีๆพี่เขามองอยู่ นั่นคอลเลคชันของหนู เอาใหม่ พูดใหม่ เอาคอตรงคอตรงคอตรงอย่าขี้เกียจอะไรขนาดนั้นหนึ่งสองคืนนี้ตอนสองโอ้ เหนียว เหนียวมันคืออันตรายแต่ลุกขึ้นมาก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลย เดี๋ยวจะบอกว่าคืนนี้2 ทุ่มในไลฟ์แฟนเพจวุ่นวายสตอรี่แค่นั้นพอลูก พอเลย เพราะแก้วหนูมีแค่100 ใบแป๊บเดียวมันหมดอยู่แล้วลูกพี่ๆเขาหยุมหัวกันอยู่นั่นน่ะหนึ่งสองนั่งดีๆตรงๆก่อนนะหนึ่งสองในไลฟ์สองเนี่ยเอาเฮ้ยแบตหมดแล้วลูกข้าวเหนียวเหนียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลย แก้วหนูมันมีแค่100 ใบแป๊บเดียวมันหมดอยู่แล้ว พี่เขายุมหัวกันมากพอแล้วอืดพอก่อน แค่ในแฟนเพจเขาก็ยุมหัวกันแล้วลูกอึ๊บอ่ะมานะ เอานะอึ๊บแม่แม่แม่ดูนี่แม่ แม่ดูนี่เด้อบอกมันเด้อหนึ่งสองคืนนี้ในไลฟ์แฟนเพจคืนเหนียวเนี่ยเนี่ยนะนะ
ทำงานก่อนลูกทำงานก่อน
ไม่ลุกเลยโคตรขี้เกียจ
ปวดอีหลีนอนแต่มื้อเช้านี่ลุกลุกลุกไม่ให้กินข้าวนะถ้าขี้เกียจน่ะยายไม่ให้กินข้าวนะ
คืนนี้ในไลฟ์2 ทุ่มแฟนเพจวุ่นวายสตอรี่ channel เรามาเจอแก้ว100 ใบ เท่านั้นอยู่เนี่ย
บ่เขาเกินไปแล้วเมื่อกันน่ะ
แม่ดูถ้าปล่อยอ่ะมันไหลลงแบบนี้เลยนะ
พูดอ่ะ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 พูด
ทำมาแค่100เดียวเองทุกคนมันก็ยังขี้เกียจเลยอ่ะทุกคน แล้วมันวิ่งมานอนเนี่ยนะ มันเกินไปหรือเปล่า มันเกินไปไหมอ่ะ มันวิ่งมานอนอีกเนี่ยนะ ฮะ
นั่นทำมาหากิน
แล้วคอลเลกชันแก้วของตัวเองนะที่ตัวเองจะเป็นหน้าเป็นตาอยู่กับแก้วอยู่กับคอลเลกชันตัวเอง อันนี้คือให้ลุกโอ้ยเนี่ยมันวิ่งมานอน เออเอาเข้าไปโอ้โยโยเยอะโยโยเออ
เอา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  โอ้ย
เอ้ย
ติดลำโพงปวดเนาะ
อะไรมันจะขี้เกียจขนาดนั้น จับตั้งขึ้นมาดูแม่จับนางดูแป๊บเดียวเลยขอแบบน่ารักเลยบอกกับพี่ๆหน่อย เออแล้วคอลเลกชันตัวเองอ่ะนิดเดียวเองอ่ะแม่ แล้วทำมาน้อยก็ทำมาแค่100ใบเปิดไลฟ์นาทีเดียวก็หมดแล้วพี่ๆในแฟนเพจก็หยุมหัวกันจะตายอยู่แล้ว
โดนตีนะ
ปึ๊บขึ้นมา คืนนี้ในไลฟ์ตอน2 ทุ่มนะครับวันนี้วันที่30 เมษายนนะทุกคนในไลฟ์30 เมษายนเอ้า
โอ๊ยโอ๊ย
มองหน้ามองหน้ามองหน้ามองเลยโอ้ยได้หนึ่งสองคืนนี้ในไลฟ์ตอน2 ทุ่มเจอกันในแฟนเพจ Facebook วุ่นวาย สตอรี่ Channel นะจ๊ะทุกคนมีแก้วเพียงแค่100โอ้ย ขี้ข้านว่ะบักค่านี่ คอลเลกชันหนูอะลูกมีแค่100ใบนะครับทุกคนเจอกันนะจ๊ะ